สวัสดีครับเพื่อนๆในเอพิซดนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเวลาที่เราเปลี่ยนภาษาแล้วมันไม่เปลี่ยนให้ต้องกด 2- อสครั้งหรือลหลายๆครั้งนะครับถึงจะเปลี่ยน รจริงๆแล้วปัญหาตรงนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้สสาเหตุนะครับสาเหตุแรกก็คือบั๊กของ Windows ตั้งแต่ Windows 10ขึ้นมาแล้วนะครับก็ Windows 11ก็บางเวอร์ชั่นก็อาจจะยังมีอยู่แล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเราเผอเพิ่มภาษาโดยไม่ตั้งใจนะครับวิธีแก้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ2-3วิธีนะครับก็เดี๋ยววิธีแรกก็อาจจะต้องเข้าไปเช็คใน ตัวภาษาที่เป็น administrator นะครับแล้วก็วิธีที่2ก็ไปดูว่าเรามีภาษาที่เพิ่มเข้ามานะครับกี่ภาษามีเยอะไหมนะครับจริงๆแล้วเราจะใช้แค่อ g l i s h US กับไทยเกียรติมณีเท่านั้นนะครับในการพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็อีกที่1นนะครับที่เราจะต้องไปเช็คก็คือ ตัว local language นะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราไปเช็คทีละขั้นตอนกันนะครับในส่วนของผมนะครับเดี๋ยวดูปัญหาเพื่อนๆให้เพื่อนๆรู้จักกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมอันนี้ผมเปลี่ยนภาษานะครับ English left paren English left paren Thai left paren English left paren English left paren Thai left paren Thai left paren นะครับเห็นไหมครับเวลากดเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนได้บ้างไม่เปลี่ยนได้บ้างบางทีเนี่ยพอเรากดไปมันก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่พิมพ์แล้วก็เปลี่ยนภาษาบ่อยๆเนี่ยจะลำคาญมากๆเลยนะครับในการเปลี่ยนภาษาไม่ว่าจะเป็นตัวนอนหรือว่า Windows Space Bar หรือ,อ Alternate Shift นะครับก็เป็นเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใช้วิธีการแก้ไขปัญหาต่อไปนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะ English Left p a r n L L L นะครับตัวนี้พิมพ์ K t h a i Left for K K, K, K. เห็นไหมครับ K.K.K. เห็นไหมครับมันก็จะมี English Left p a r e n United States ถ okay. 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 ึงแม้ว่าเราเปลี่ยนไปแล้วจะมีภาษาตรงนี้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูปัญหาแรกก่อนนะครับเลยเราไปเช็คขั้นตอนแรกนะครับวิธีเช็คนะครับ Windows I นะครับไปที่ Setting นะครับ <Settings> window. หลังจากนั้นแทบลงมาครับ System แล้วก็เลือกลูกศรลงมาที่ Blueto network เลือกที่ time and language นะครับหรือถ้าเป็นเวอร์ชั่นต่ำกว่านี้นะครับอาจจะมี regional and language setting หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ Enter เข้าไปเลยครับ Time and language Selected Language อ่าใส่แล้วแท็บลงมาครับ Time and Language button one of one Time Zone button Region button List date and time one of four ตรง list นะครับ list ตรงนี้นะครับเราเลือกลูกศรลงมาครับ Language and Region two of four เลือก Language and Region นะครับ Enter ไปครับ Language and Region Language Grouping Windows Display Language Grouping Combo Box English Left Paren United States Right Paren collapsed ตรงนี้นะครับ Win d o w Display Language นะครับเราเลือกลูกศรลงนะครับ English นะครับเลือกลูกศรขึ้นเลือกลูกศรลงนะครับก็จะมีอยู่2ภาษานะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาษาที่เราจะใช้ในระบบปฏิบัติการของเรานะครับถ้าเราเลือกภาษาไทยเมนูของ Windows จะเป็นภาษาไทยถ้าเราเลือกภาษาอังกฤษเมนู ut, อของ Windows จะเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่นะครับแถบลงมาครับ p ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มภาษา two English left paragraph. United States right not selected one not Li of two. ตรงนี้นะครับตัวเดี๋ยวผมชี้แถบขึ้นไป preferred languages grouping add a language button p r e f e r language ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปเช็คเป็นขั้นตอนแรกนะครับเสร็จแล้วแท็บลงมาครับ l e s t english left for an united states right for an not selected one of two ตรงนี้นะครับเราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้น kind <of> ลงค english left for an united states right for an not selected one of two can i select two of two นะครับตรงนี้ถ้ามันมีหลายภาษานะครับ english left for an united states right for an not selected one of two english united state นะค kind รับ of can select two of two ไทยนะครับก็แสดงว่าเรามี2ภาษาแค่นี้นะครับถูกต้องแล้วนะครับบางคนก็อาจจะเผลอเข้ามาแอดเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น English, UK หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องลบออกนะครับในการลบนะครับเพื่อนๆเพื่อนเ,อนเอนจะต้องเลื่อน English left f o r e n t United States right f a r n เลื่อนตัวที่ถ้าสมมติว่าตัวที่เราจะลบนะครับอยู่ด้านบนสุดเราจะต้องเลื่อนลงก่อนนะครับหรือ ตัวที่อยู่ด้านบนนั่นหมายความว่าเป็นภาษาเริ่มต้นนะครับเราจะไม่สามารถที่จะลบได้ทันทีนะครับเราจะต้องเลื่อนลงก่อนอย่างเช่นสมมุติว่าผมจะลบภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้จะเป็นภาษาของคีย์บอร์ดนะครับในการพิมพ์นะครับ c h i n e e English Left Paren United States Right Paren Not Selected One of Two นะครับ SelectedEnter เข้าไปนะครับแล้วก็ลองแท็บลงมาครับ English Left Paren United States Right Paren Grouping More Options Button นะครับแท็บลงมาที่ More o p t i o n ก็กด Spacebar เข้าไปครับ s a Language Options One of Four นะครับตรงนี้นะครับ Language option นะครับ Move down นะครับเลื่อนลูกศรลงมานะครับก็จะ Move down พอเรา Move down เราสามารถที่จะลบได้เลยนะครับ Language options one of four Move down three Language options one of four นะครับเดี๋ยว Move down three of four Language options one of four เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ Language option นิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูคีย์บอร์ดนะครับเข้าไปดูคีย์บอร์ด Enter เข้าไปครับ Options Language f e a t u r e Grouping Text Dash t d o Dash Speech Recognition Grouping Show All s e t t i n g Keyboard Grouping Add a Keyboard Button List US o of o นะครับตรงนี้นะครับคีย์บอร์ดนะครับตรงนี้เรามาดูนะครับว่ามันเป็นคีย์บอร์ดอะไรบางทีเนี่ยจะมีเราเพิ่มเข้ามาหลายคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้จะมีอ่า US แค่ตัวเดียวนะครับบางทีก็จะเป็น UK หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันมีตรงนี้นะครับให้เราลบออกนะครับให้เหลือแค่ US อย่างเดียวนะครับ US Grouping Keyboard Options Button นะครับ Get help grouping back button นะครับเสร็จแล้วก็ back ออกมานะครับตอนนี้มีคีย์บอร์ดตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คภาษาไทยด้วย Give feedback g r o u p i back button Give f e e d get help related set administrative language set type region regional for country or region combo language English left preferred languages list English left f o r Thai selected two of two เดี๋ยวมาดูที่ไทยนะครับ enter เข้าไป Selected นะครับ Thai grouping more options button นะครับตรงนี้นะครับจะเป็น more option นะครับ English left f o r Thai two of two Thai grouping more options button นะครับตรงนี้เซเว่น bar เข้าไปครับ Language options one of four ove to o e up a r m นะครับถ้าเราเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างสุดแล้วนะครับมันจะมีเมนู Remove เพิ่มขึ้นมานะครับภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเมื่อกี้ผมไม่ได้เลื่อนลงนะครับตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นค่าเริ่มต้นเราจะต้องลงมาก่อนนะครับเราจะต้อง m o v e ลงมาก่อนแล้วก็มันถึงจะสามารถที่จะลบได้นะครับให้มันไม่ใช่เป็นภาษาเริ่มต้นของการพิมพ์ก่อน l a n g u a g options one of f move up to a four นะครับอันนี้ก็จะเป็น move up นะครับเหมือนเหมือนข้างบนนะครับ r e m l a n g options o f เดี๋ยวเข้าไปดู language option นะครับ enter เข้าไป Options language i นะครับแล้วก็นภา y นะครับ keyboard list มี Thai k e y menu t e นะครับอย่างเดียวโอเคตรงนี้นะครับผมดูแล้วไม่มีภาษาแปลกปลอมขึ้นมานะครับเราก็ ข้ามไปดูวิธีที่2นะครับวิธีที่2ซึ่งอของใครถ้ามีภาษาแปลกลอมขึ้นมานะครับหรือว่ามีคีย์บอร์ดแปลกลอมขึ้นมานะครับลบทิ้งได้เลยนะครับเพื่อนๆให้มันเหลือแค่ไทยเกียรติมณีกับ English US นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับพิ local account button, search box, find p ิร back button, give feedback group back พ search time and time and language grouping preferred languages grouping add a language list English left English left region grouping country or region combo box Thailand collapsed Windows and apps might use your country or region to give you local content. ตรงนี้ region ก็เป็นไทย Regional format grouping, regional format combo box Thailand. โอเคพวกนี้ผมจะยังไม่พูดนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ะคครรัับบบแถลงมาตรงนี้นะครับแถบลงมาที่ Show All s e t t i n g collapsed นะครับกด Spacebar ให้มัน Expand นะครับ Space expanded นะครับเสร็จแล้วแถบลงมา Change formats button related settings grouping typing g r o u p i n g administrative language settings grouping open button มาที่ Administrative language s e t t i n g นะครับ Space, bar Space region dialog administrative property page current language for non-Unicode programs colon Thai left paren Thailand right paren welcome screen and new user accounts grouping view and copy your international settings to the welcome screen. Syst language for non-Unicode programs grouping this setting left paren system locale right paren controls the language used when displaying text in programs that do not support Unicode change system locale button Alt plus C. Change, uh, change setting local นะครับ local นี่นะครับ Change setting local แต่มันอ่านเป็น local นะครับก็กด space bar เข้าไป region settings dialog select which language left paren system locale right paren to use when displaying text in programs that do not support unicode this setting affects all user accounts on okay. the computer okay. current system locale colon combo box thai left paren thailand right paren collapsed plus c โอเคตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นไทยอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับของใครที่ ไม่เป็นไทยนะครับมันเป็น US อ่า English US อยู่ก็ให้เปลี่ยนเป็นไทยให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกโอเคมันจะทำการรีสตาร์ทหนึ่งเครื่องนะครับเออทำการรีสตาร์ทหนึ่งรอบนะครับโอเคอันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยมันเป็นไทยเรียบร้อยนะครับ Checkbox not checked beta colon use Unicode u t OK button นะครับเสร็จแล้วก็มาที่ OK นะครับปกติถ้าผมเปลี่ยนมันจะถามให้รีสตาร์ทนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน OK button Administrative property page right Okay, right. -tab Okay button, cancel button Tab control, administrative tab selected -tab uh. you, administrative tab tab Administrative property page Current language for non-unicode programs colon Thai left paren, Thailand right paren Welcome screen and new user accounts Grouping view and copy your international settings to the welcome screen System accounts and new user accounts Copy settings, button alt plus 0 Welcome screen and user account copy ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ฟังใหม่ copy settings button f o c u s d alt plus o t <Tab>. a b administrative property page current language for non dash Unicode programs colon Thai left paren Thailand right paren welcome screen and new user accounts group i n g view and copy your international settings to the world. Uh, view and copy international setting นะครับตรงนี้นะครับให้เข้าไปเลยนะครับตอนแรกมันจะอ่านพวกตัว system locale ที่เป็นภาษาที่เราใช้อยู่นะครับตัวนี้เราใช้ภาษาไทยอยู่นะครับ เราก็เข้าไปที่ Copy Button Focus Alt Button Settings ตรง Tab Administrative Property Page Current Language for Non-Unicode Dash Programs Colon Thai Left Paren Thailand Right Paren Welcome Screen and New User Accounts Grouping ตรงนี้นะครับ Welcome Screen and New User Account นะครับตัวช้อยแรกเลยนะครับถ้าให้มันอ่านมันจะอ่านแค่ว่า Copy Settings Button Focus Alt O Copy s e t t i n g ตัวนี้นะครับ ผม NVDA แท็บฟังดูนะครับ Copy settings button focus alt plus o นะครับ Copy setting ตัวนี้นะครับผม Spacebar เข้าไป Space Welcome screen and new user accounts e t t i n g s dialog Copy your current settings to colon the settings for the current user Welcome screen left paren system accounts right paren and new user accounts are displayed below l i s t alt plus s, <S ตรงนี้นะครับหลักการการทำงานของมันก็คือมันจะ Copy มันจะดึงเอาภาษาที่เราใช้ เป็นภาษาเริ่มต้นนะครับให้เป็นภาษาคีย์บอร์ดให้เป็นตัวคีย์บอร์ดในการพิมพ์ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปฟิกมันเราจะให้มันใช้ร่วมกันกับตัวภาษาระบบนะครับเราก็จะแท็บลงมาครับ checkbox not checked welcome screen and system accounts alt plus w checkbox not checked alt plus w มัน not check อยู่ตัว welcome screen and user account ตัวนี้นะครับผมเช็คไป Space. นะครับแท็บลงมาครับ Chatbox New o t c h c k n e User Accounts All Plus N check not New User not check n. Account นะครับ New User Account ผมก็จะเช็คไว้นะครับ Checked นะครับตรงนี้เราจะนำไปใช้ให้หมดเลย OK Button เสร็จแล้วแท็บมาที่ OK Space Press Region Dialog Administrative Property Page Current Language Language for n o w OK Cancel Button OK Button แล้วก็เลือกที่ OK ครับแท็บมาที่ OK Space Settings Settings, settings. Window Related Settings Grouping OK นะครับตรงนี้ Desktop List เดี๋ยว <but> เราลองมาเปลี่ยนภาษาดูว่ามันได้ไหม Thai left foren Thailand right foren Dash Thaikedmany English left foren United States right n, Dash u s Thai left foren Thailand right foren Dash Thaikedmany Thai left foren Thailand, thai. right Thailand right foren okay. Dash Thai many pred... Thai, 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 thai tha left foren Thailand right Thai left foren English left n, United States English left foren United States right n, Dash you tune line English left n, United States right foren so English left foren United States English left foren K Thai left foren Thailand right for English left for N. United States right for N. Dash. <makes noise> English left for N. United States right for N. Dash US. Thai left for N. Thailand right for N. English left for N. United States right. Okay, long. Settings. Oh. Settings. System blue Net -person. apps not account. Time and language gaming not so accessibility not game accounts, not apps not some account. Time and language. Time and language. So time and language button one of one. Time Zone. region button. List language and region to language and REGION time top search box. P look back button give feedback back look search box PR back give feedback. get help related settings grouping windows backup grouping line administrative line space region dialog language for non-dash unicode welcome screen and new user welcome screen AND new checkbox not space checked checkbox not space checked okay button space pressed region dialog language for okay button space settings settings window desktop list line okay kap Check to a ความเรียบร้อยของภาษาจากสองสขั้นตอนที่ผมได้แนะนำมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองสลับภาษากันดูนะครับว่ามันจะยังกระโดดอยู่ไหมหรือว่ามันจะยังไม่เปลี่ยนให้อยู่ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ K ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษ L line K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 , k นะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาดูนะครับ Thai left for N Thailand right for N h Thai k e d m a n i Sarab Sar นะครับ English left f o r e n United States right paren dash U S K L K โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็สลับได้เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับถ้าติดปัญหายัางไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ